ฮุบฮุบฮุบโอ้ยกินน้ำสองสามโอ้ยเปียกเบิด
ใช่ไหม
ปาดเนาะปาด ก็เห็ดเกิน หนึ่งสองสาม <laughs> ตัวนี้บ่ห้ามาแล้วต้องไล่น้ำมวน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แหละเป็นตาอยากหัวแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> หากเคยได้ไปเที่ยวอยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะหรือว่าอยู่ลาวเฮานี่แหละ ปกติแล้วลัดก็เคยไปอยู่ส่วนหลายมันไปหาแนวกินนะไปหาแนวอยู่แนวกินไปแบบวิถีชีวิตอ่าของคนลาวเฮาบ่ได้ไปไปเที่ยวแบบคือนักท่องเที่ยวอะนะมื้อนี้ตื่นเต้นแฮงถ่ายคลิปไปหลายหนึ่งลืมเปิดไมค์ คือน้องๆเพิ่นสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเนาะประมาณอีกสิ้นเดือนนี่ก็บ่ได้เห็นหน้ากันแล้ว ก็เลยถือโอกาสพาเพิ่นไปเที่ยวเนาะครั้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะไปเที่ยวลาวเฮาปกติก็คือไปแต่งานบุญบั้งไฟนะบ่ได้ไปเที่ยวทางใดพี่น้อง จักกิโลก็บ้านเฮาไปไทย
ร้อยปลายบ่บ่ฮอดสองร้อยเกือบฮอดได้บ่ฮอด
ร้อยไป
ร้อยเท่าไหร่วะ
ซ้ำปากเซไปจักได
ประมาณร้อยเจ็ดสิบไปได้ก็
เออ
ถามโทรศัพท์เบิ่ง
กำลังนำทางไปยังท่าแขก
เออท่าแขกน่ะร้อยหกสิบสี่แต่ว่าหม้องเราไปอีกนี่หลายกิโลแต่ได้เราลงไปก็ประมาณร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบอันไหน
ร้อยหกสิบสี่ เออว่าถึกเซย
คิดว่า <laughs>
ตอนนี้ก็จักฮอดใจแล้วพี่น้องเอ้ยพักรถก่อนเข้าห้องน้ำ
ขับรถรถไปจอดตากแดด
สบายดี
แล้วจะฮักกะใส่บ่
สบายดีพี่น้องสบายดีไหม ตอนสิไปน่ะฝ่าวดีใจแฮงที่ไปได้ไปเที่ยวนะเปิดกล้องมาแล้วลืมหมดเปิดไมค์บ่ได้ยินหรอกคำว่าสบายดี <laughs> เคยเที่ยวอยู่ลาวนี่นะไกลสุดก็คือเมืองนอง แล้วก็บ่ได้เคยไปไสเลยเนาะค่ะนะแต่ว่าไปไทยน่ะเคยไปก็ญ้อนว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอะนะแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวอยู่บ้านเฮาเนาะก็คืออยู่ลาวเฮานี่แหละไปไปต่ออีกพี่น้อง อืมงาม
บนที่เราเห็นมันเป็นผู้เนาะ
เอาแนวไปแต่ไกลเป็นผู้ไปทางใกล้ๆแล้วมีแต่ผาหินเป็นซอเป็นซออยู่
จะไป
ปาดจ่องลำลามอยู่สะลอยกับซาแฟนน่ะสิขับรถทางหน้าให้บ่ก็มานั่งข้างหลังพี่น้อง
การทำรีวิวก่อนอ่ะบนบนนี้เนาะหมู่ไปมันจะบ่ตื่นเต้นฝากเด้อต้นเลย
มันจะมีแค่เรียกลงบอก
เฮาเฮาเฮาไปฮอดนี่เห็นอยู่ภูนี่
เด้บ่มี
เห็น
เอ
อ้อมแบบพื้นน้ำล้อมภูเลยทางนี่เขาเห็ด
อ
ได้ทางเส้นสีผาเห็นเลย
อ้อมภู
เออ เคยเห็นแต่ใน
อืม
YouTube พี่น้องมือมื้อนี้แหละมีบุญวาสนาได้มาเห็นอีหลี
เขาก็เดี๋ยวมันเหยียบลงพักพี่เลยเนาะ
อ้า
หนองคุ้มนั่นนี่
หนองคมเลยนี่บ่
คุ้มจะจือพอคุ้มให้เลยเอากล่องมานำอีก
อยากเก็บภาพบรรยากาศงามๆเด้
แข่งกันได้แค่ไก่
ไปพี่น้อง
สิไปไทยแล้วเพิ่นอยากถ่ายรูปไว้
อืม
เออเพิ่นถ่ายไว้ที่ระลึกเนาะ
ถ่ายไว้พอได้ไปพูดเลยคิดฮอดเลยจากมาแล้วบัดนี้เงินก็บ่ได้บ่แม่น
อืม
บ่ปีหน้าแล้วมาอีก
ปีหน้าเรามาอีก
หาหมองเที่ยวได้แล้ว
ปีหน้าไปวังเวียงแล้วมา
งามแฮง
วังเวียง
โอ้เที่ยวทั่วลาวเลยสาวขาวก็ไปตั้งใจเก็บเงิน
วังเวียงแล้วแล้วก็ปีหน้ามาอีกกับปากเช่เออ
บ่ได้เรารู้จัก
นี่แหละปากเจและไก่ก่อนบาดเฮา
ทั่ว
ปอด ยังคืออยู่ในเตาอบเนี่ยบางแน่พี่น้องครับ คือฮ้อนแต่บ่ ต้นยังบ่เหงื่อหลายแต่เฮา
ลง ลงแต่รถแห้งฮอด
เหงื่อหลายกว่าหมู่
อีร้อยให้กระติกเงินแต่
เอา มามันมาถึงมือมันแล้วเนาะ ถึงมือ
สามสิบแปดองศาได้นี่นะเบิ่ง ปา
ผู้พามานบ่
ดงามอีหลี
ขามทางนี้
ปาดตัวนี้แฮงงาม
โอเมนาบังเนาะ
วิวโหดงามเลยว่าจะถ่ายรูปเลย
งามอีหลี อยากได้ผม
มันค
จะยืนไปเทิงหัวรถแล้วได้วะ
บ่ รถผ่านมาแล้วพาแลนแล้วไปถ่ายกดรัวๆบ่แล้วก็พาแลนเข้ามาเลย
ำซีซีอยากคำๆแล้วเขามาจอดนั่นนี่
เอ
เด้บอลจอดไทยหกบอลจอดรถก็
อ
ได้ทางนี้ก็งามเด้อปะมันบ่แม่นนางธิดา
มี นะ
เขามาแต่หาอย่างนี้
วานอนว่ะ
ทางละซื้อเลยทางหนาก็
เอามา
เขามาแต่หาน้ำใหม่บ่
ก็กับเขาไปหาเฮ็ดหาหยังนี่
เออ
ตรงหนาเลย
อุ้ยงามอีหลีมาแต่ชมวิวพี่น้องทางหน้านั่นเลยทางแหว่
บ้านทอก
เพราะว่าแต่ละคนก็มีแต่ผู้บ่เคยมาแม่นบ่ก็
บ้านใน
บ่เคยเข้าไปจักเทื่อหักหักหักเคยอันเคยกายอยู่เส้นนี้นะ
บ่มีใครเคยมาจักเทื่อ
เด็กเขาจะ
บาต้นนะ ไกลอยู่ได้เหอะ
ใช่เออ
จักกิโลบ่เข้าไป
ขอเป็นตากล้องหนึ่ง
บ้านทอกสองกิโลบ้านยอสามกิโล
สอง สามจุดห้า
เออทางนั้นน่ะไปใช้สารนั่นน่ะคืองามแต่
แม่นบ่ทางเขาท่าฝรั่ง
เออแมน
แม่
ทางที่สิบสองอย่างนั้นนะ
เออทางเลขที่สิบสองบ่นะ
เออ ที่แม่นขึ้นไปยังก็ทางนั้นก็
ชื่อ ไปอันชายแดนเวียด
อืม
มันมีอันนั้นเด้มันมีด่านเด้มี
อืม
ต่อไป สีแดงค่ะ
บอลอันนั้นทางฝรั่งไหม
อ่ารีสอร์ทงาม ฮอดแล้วนี่นะ
หอดแล้ว
เอ้า
รถอันนี้นะ
มีแต่จุ่ม
มาฮอดแล้วพี่น้อง
ฮอดเด้อพี่น้องมาเด้อมาเที่ยวนำกัน
ฮอดแล้ว หิวข้าวฮอดก็พอดีหิวข้าวอยู่ท้องห้องก็กอกอยู่
แล้วก็ได้ที่
กับบ่ไกลปานใดเนาะครับ
โอ้ย ตอนนี้จักโมงบ่
สิบเอ็ดโมง
เอ็ดโมงเอ็ดโมงครึ่ง
มาออกเรือนตั้งแต่แปดโมงตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องบ่ได้
เสือก็ลืม
จอดเลยจอดแต่บ่อนอันเข้าห้องน้ำหน่อยเดียวนะพี่น้องแล้วก็ขี่รถมาเต็มเลย
อ่าผู้นี้กินง่ายเลยผู้นี้
อย่าไปไหน ตายโอ้
ติดเหลืองอีกเดียวว่าถ่ายจักหน่อย
อ่า บ่เหลืองส่ำนี้แม่อุ้มอยู่
คันนั้นถ่ายแต่ผู้เดียวน่ะเหลือง
ถ้าถ่ายจะลอยน่ะเหลืองแน่นอน
เออบริษัทสีเหลืองบริษัทสีดำ
ใช้สาวขาวไปใส่ละบัดนี้โอ้ยอยู่ทางหลังพู้น
บ่ว่าสิบ่สบายดีทุกคน
เออ
บ่ว่าสิบ่ไปหาน้อง
สบายดีพี่น้องบ่ว่าสิบ่ไปหาหน่อย
ได้ได้ได้สบายดีใหม่แล้วเนาะเพราะว่าไม่บ่ได้ยิน
บ่แม่นไม้บ่ได้ยิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
บ่เข้ากล้องนี่ไปอัน ดีใจแฮงได้มาเที่ยวน่ะจนลืมเปิดกล้องเอ้ยลืมเปิดไมค์เสียงบ่มีตอนนี้ก็คือแบบว่ามาฮอดแล้วฮอดจุดหมายแล้วเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางในเนาะเราบ่เคยมาจักเทื่อดอกพี่น้อง
ลืมเปิดไมค์
ทางสมิธเบิดทุกคนเลยมีแต่เบาต้นมา
แม่นเลย ไปหักไปหาไปหาสกลนครพุ่น
ผู้เดียว
<laughs> ไปไปทางใดบัดนี้
ไปเข้าไปทางในเนาะ
ท่าแขกได้เนาะนี่นะ
แล้วไปเบิ่งสาวๆขี่แห่ขยัก
คายักบ่
เออ
เออย่าเพิ่นมักกล้องย่า
ก็สูตรขึ้นไปไหน
หลังเขียวงามเลย
ก็สูตร
อันนั้นเป็นแพบ่อนนั้นรีสอร์ทบ่แม่นบ่
แม่น
อืม ปลา มาเที่ยวแล้วถ่วงปลาพี่น้องเอ้ย
อันนี้มาเบิ่งบานอยู่ไหม
อันนี้คือเป็นวันครอบครัวเนาะ
อย่าไปทางพุ้น
อันนี้คือเป็นวันคนบ่มีคู่
มันได้ปลาตัวใหญ่ มีปลาตัวใหญ่
ป้า ต้นระวังปลาใหญ่
ประสูตรประสูตร
ไปสูบไหม แล้วโทรศัพท์ตกลง ยังปลาคือหลาย
ละลายเบิด
เขาปล่อยเลี้ยงเด้เขาเลี้ยง
ปล่อยเรียก
บอกบอต้นอยู่ว่าเบ็ดนะเอามาแน่วันนี้
เขาบ่ได้
ปลาสูตรตัวนั้นบ่พอคิดได้นะ
แม่น ผมได้
เขาก็ให้ลงบ่
ลง
สิเป็นหยัง
ได้มีหอดเหืออยู่พุ่น
เออเรืออยู่พุ้นเรือน่ะ
มามื้อเดียวกันเด้เนาะ ได้แล้ว ลูกไผเด้นี่นะมาเอาเด้อเดี๋ยวเพิ่นอาบน้ำนี่ ฮ้อน
สั่งภาพ
อันนี้นี่ก็คือนักท่องเที่ยว อันนี้ก็คือตากล้องอันนี้นะ เอ้าหมามันคบกันเลย
มันปืน
พี่น้องพาไปกินข้าว
นี่
จะขี่เรือก็ขี่แล้วแหล้วบ่ต้องกินก็ย่างเขานะ
เนาะ
วิวงามเนาะโตสุดแล้ว
รักสัญญาณกันอยู่ รักสัญญาณแบบนี้ รักมัน ความเชื่อว่า คนเหียใส่ใจ กบเป็นไม่นานปั๊บ
ใช่ค่ะ
เห็นราคาบอลลิ้นดำนะคะ
อ๋องามบ่เลย
เนี่ยมันก็มีเสือกมันเอา
เขาบ่ให้โดดแต่อย่ามีโงอนหิน
มันตะกี้เป็นบันโดดเลย
แม่นบ่
เนี่ยนะสัตว์แบบมีไหม
นี่แหละพี่น้อง <coughs> วันพักผ่อน หน้าผากล้านดีเนาะ <laughs> ก็คือแบบมื้อนี้นะมาสูบอากาศอยู่พี่แหล้วพี่น้อง เย็นแต่ตอนขี่รถมานะเฮานะเหือแตกเหือแตนเบิดแต่คืออยู่ในเตาอบนี่บัดมาพี่แล้วแบบ มันเย็น แบบมันอยู่กับน้ำอะนะ แต่ว่าอยากวินหัวเนาะมันเป็นแบบอิหยังบ่เคยหยังวะ มันเป็นแพมันตีงแล้วมันอยากวินหัวเด้ มันตีงแล้วมันสั่นดึนๆดึนๆเด้เขาเจ้าก็ซื้อกระต่ายมาจังซี่แล้วก็เอาเมนูมานำกระต่ายหยังบ่
อ่า ช่วยกัน
โอ้กระต่ายถ้วยเฮาก็เดียวว่าอัน
หิวน้ำเด้
เฮาบ่เคยมาจักเทื่อ <laughs>
กินไอติมแหละ
เออสิหิวหนักมาเลยเดี๋ยวเอาหนักมาดู
เนาะ
โซนเอ
ถ่ายก้อนหนักมาก็ได้
ใส่ซะไอ้กอไปใส่ซะได้ผูกเข้ามาเลย
มีหลายอย่างนะ
ค่าค่าตุบเท่าใด
ห้าสิบพัน
ค่าตุบแบบยังเกินเสียค่าตุบคันตั้งตั้งเด้จ้ะ เออ อันนี้เราเสียค่าตู้ห้าสิบพัน เออ
เอาอย่าง
ปกติไผมาก็เสียบ่ อืมห้าสิบพันก็ค่าตู้ร้อยหนึ่ง แบบค่าแพเขาหั้นนะเนาะแม่นบ่
ค่ะเงินหน่อยเขาบอลเขานั่งบอลเขาพัก
ต้นไม้ทางหลังอะขึ้นแล้วโดดได้บ่
เออ
จะเสร็จแล้วบ่มีโต๊ะใหม่บ่จ๊ะ
อันส่วนหลายมีแต่ตำเนาะ
บ่มีต้นไม้มีแต่โงนหิน
หรือว่าแบบมีเบิดทุกอย่างบ่
อยากกินน้ำเด้ มีน้ำหัวเชื้ออยู่
สั่งอาหารกับน้ำมาเลย
ฮะ ตำบักหุ่งเอามาพริกมาเม็ดหนึ่งเด้อ
เอาปิ้งไก่
มาส่งก็ว่าเนี่ยโอ้
โอ
้
มันมีอันเสือกผูกอยู่
ย
เมนเมนเมน
เสียบ เหมือนกับเรานะ
สาวแปรกับสาวขาวไปแม่ลอย
ไปไปคุ้มไปคุ้มบอกเราว่าข่อยใจหอด
ไปไป
แต่แท้เราจะให้คนอื่นก่อนมันถอดคิ้วเขาเรา
ลาดคิวเลย
บอกเราว่าเขาจะเป็นคนใจ
ร้านก็อยากไปนำได้บัดนี้นะ <laughs> กิ่งบ่จักยิงเลยกิ่งอยากลงอย่างเดียว
แต่ว่าต้องหา
เอาบ่ได้ขี่เลยบัดนี้นะ
บอเราเอามาส่งเราเอามาส่งให้
โอ้ความย้านบ่ได้เฮือน่ะพี่น้องไปจองก่อนเขาแล้ว
ว่าเรื่องอันสาวขาวบอกว่า
ขี่ได้ว่าสิบสองโมงกลางคืน
อีใบได้ไปเป็นพระเจ้าอัน
เดี๋ยวเราเอาน้ำมาส่ง
ปิดปิดจักโมงบอกกลางคืน กลางคืน
อันนี้ปิดประมาณห้าโมงก็ปิดแล้ว
อ่าหาโมงเช้า
เออหาโมงแลงนี่
ห้าโมงแลงปิด
เออ
จอง
พี่ถามมึงเจ้า
เออเป็น
ขอบใจเด้อ
แล้วผูกไปเขาละ
แล้วติดตะปูบ่
หิวน้ำ
เอาไปทางหลังดูมัดหลังดูต้น
เขาโมเมนต์
ของหนัก
นี่ร้อยไปบอกขาว
โบแม่นเอามา
นี่
นะร้อย
ทางหนาแนวมัดนั่น
พามานี่
ของหนัก
เขาเอามาทางหนาเขาไม่ได้มาทางหลัง
ไม่ใส่
แล้วก็ผูกข้างหลังนี้ได้
เออนั่นน่ะแล้วแต่กระผูกนี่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 เนี่ยหลักมันนี่
เขาเห็นยังกิน
ชอบเขาเออ
โอ้ยงานซะก่อนงานหลอก
เออพอ
เออหลอกคนอื่น
ข้าวน้ำบ่กินพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมันกระหัดอะไรกันเนี่ย
เพิ่นอยากลงขี่เรือไปเบิ่งปลาบุยเอ้ยไปเบิ่งปลาสูตรใหญ่
ไปเลย หัดไหม ไปไป
เออมาสูใหญ่ไปไหม
เฝ้าขี่ได้อีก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 สิ้นเดือนก็
เฮ้ย
บ่มั่นใจจะไปนำเขาอยู่บ่
ไปกรุงเทพเลย
อยู่ก็บ่มั่นใจสิ
อันนี้คือเป็นบ่อนเที่ยวตามอีทพี่น้องต่อไปก็คือประเทศไทยเลยบัดนี้
ถ้ามันมึงอยากพายกันเถอะกับมึงก็ไปนั่งชนพุ่นก็ได้
ไปไทย
บอกว่าพาทางลุง ไปทางไม่ได้สิไป
เนาะ
เรือมันหอนเลย
ขึ้น
ลงยังบ่แล้วอยู่บัดนี้
น้ำ น้ำหยุดที่น้ำบ่ได้ไหล
แม่ยังกับหอนแดด
ร้านเลยอยากไปนำ
ไหลอยู่หน่อยหนึ่ง
ลานกับเกาหัวงอกงอก
ไปแล้วบอก
<laughs> เอ็นดูมันอยากไปนำ
จับใหม่อย่างเด้อ ดับเล็กอย่างเด้อ
มาหนึ่งก็มีแห้งแล้วบัดนี้ เบาอยู่ไหมพายนะโอ้สแปรไวเลยพี่น้อง
นั่งนั่งนั่งจะนั่งยัง
มามามาไม่พลอยมาเออ
คุณนั่ง
ไม่พาย
ไม่พลอยเออไม่พลอยมา
บอก
เห็นไปทางไหน
อยากไปทางหลังบอกกล้าไปทางหน้าจะน้อยมากไปแต่เย็นจะไหน
จู
โอ้ยครับ
ไม่มาเห็นไหม
สีพายเด้อจูจะพากูเขาป่าเด้อ
ครับเด้อ
ป้า
จะพากูเขาป่าเด้อ
บอไป
ไปเลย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 บ๊ายบาย
ม้วนมันขวางมันขวางคือมาข้างเด้
ค่อยค่อย
อ้างอนหินงอนหิน ถอยถอยถอย
ไปไป อย่าให้มันไปตามกับหิน
ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายได้ไหมจะภาพ เงียบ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  อ่ะข้าวเดียวมาได้ไหม
ไว้ใจอยู่บ่ผู้พายเรือ
หักค่ายง่ายดีเนาะ
พายง่ายเนาะอะไรลื่นๆๆๆไป
ป้ามาฝากกันเด้อ
เอา เอาเอาปลามาผักเลยเด้อ
ไปแล้วพี่น้อง
จะซ่อนตัวกูได้ได้บัด
<laughs> อยา อยาขาว
อย่านะ
บ่ได้คอยจะเนื่อง
เขาพายเป็นอยู่ไหน
ก็พายเป็นอยู่นอกนะคะเป็นว่านี่ละมุน
ฮะล้างมือไป สุดท้ายเราล้างมือ
จับเลยจับเลย
ไปมากินข้าวกินน้ำก็จังไปพายใหม่โอ้
หาเลาะล้างมือ
เชือกก็เขาอีกครั้ง เอา ไม่ไผ่นี่ นี่นี่
ม่วนอยู่เย็นอยู่
นี่นี่โตะโตะ ไปได้ไป
มันบ่ฮ้อนเนาะอยู่นี่นะมันเย็นอากาศอยู่ทางนอกก็ร้อน
เจล
ปิ้งไก่กับแจ่วปลาแดก
แจ่วพริก เอาพริกบ่ แจ่วพริก
มีแต่ตำ โอ้ยน้ำลายไหลเดี๋ยวมาเด้อกินข้าวเด้อ มื้อนี้กินไก่เด้อพี่น้องอยู่คำม่วนพุ
ยืนกิน
อยู่อิหยังเกาะ
จะภาษาภาค
อ่าท่าฝรั่ง
จำปาสักกับปากเซ
เออแม่มาได้กินข้าวทุกคน
เป็นหยังเขา เป็นหยังเขาเอิ้นท่าฝรั่งเนาะเรายังบ่รู้
จากเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เดี๋ยวสิถามเขาเจ้าก่อนเราบ่รู้นั่งกินแบบนี้บ่โต๊ะมันอยากไกลอั่นโต๊ะใหญ่จักหน่อยพี่น้อง
ไกลประมาณเกือบฮอดเมตรหนึ่งจากศอกหนึ่ง
อืม สองนะก็เลยว่านั่งกินอันนี้เนาะเราเตี้ยเด้ ที่แต่
ยืนเอา
ยืนเอาบ่ เอากินไหม
แล้วก็จานอยู่ในนี้นะร้อยเนาะ
แซ่บบ่ดิ
มาได้กินข้าว
แต่อีตนเนาะ
ฮะคุ้มม่วนเลยมาเที่ยว
อยากได้เพชร คุกม่วนสิได้
ว่าเลยนะ
ตัดกล้องนะ
เผ็ดบ่ ตัดเสื้อว่าพ่อแม่พี่น้องที่นั่งเบิ่ง YouTube เฮาตอนนี้ก็คือต้องมีผู้หนึ่งผู้ใดที่ว่าเคยมาเที่ยวท่าฝรั่งแขวงคำม่วนพี่น้องเฮาก็เป็นครั้งทำอิฐเนาะที่ว่าน้องๆมาเที่ยวนั่นแหละ ก็คือแบบ บ่ หลายมื้อเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยแล้วหั้นนะก็เลยพาน้องมาเที่ยวเนาะ นี่แหละชีวิตสาวลาวอยู่ในเมืองกรุงพี่น้องตอนนี้ก็คือบ่ายสองสิฮอดสองโมงครึ่งแล้วนะพี่น้องยังบ่ทันได้เมือเนาะบ่อนเที่ยวก็มีหลายบ่อนอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่า น้องๆก็สิไปอยู่บ่จักว่าเขาเที่ยวบ่อนนี้เขาก็อิ่มเขาก็เมื่อยแล้วจักพอเขาเปียกเบิดแล้วหั้นนะ เขาก็คือนั่งถ่ายอย่างเดียวพี่น้องความรู้สึกก็คืออยากคือแบบเป็นผู้เฒ่าแล้วนี่ <laughs> เขาบอกต้นนะนั่งถาน้องก็พายเรือลงไปลงมาอยู่คนน่ะหลายเด้เพราะอันตอนช่วงที่ว่าสวยๆไปประมาณเที่ยงหาบ่ายตอนเช้านะคนสิบ่หลายปานใดเฮามาแล้วโต๊ะว่างหลายอยู่ตอนนี้ก็คือแบบคนหลายเติบได้แบบโต๊ะจนเขาเจาะจองหั้นนะ
เข้ามาหลายช่วงประมาณบ่ายโมง
เนาะบ่ายโมงเขาเจ้ามามันแบบมันอยู่ในบ่อนนี่นะมันสิเย็นอากาศนะมันสิบ่ร้อนแต่ว่าอยู่เทิงนี่บอกได้เลยว่าเฮานั่งอยู่ในรถมาเพื่อสิฮอดได้เปียกโอ้ยพี่น้องมื้อนี้นะสามสิบแปดองศาบ้านเฮานะมันอากาศร้อน สมกับอันเด็กน้อยเขาไปเล่นน้ำมาแล้วมันร้อนอีหลี คุ้มค่าอยู่บ่ถามว่าโอ้คุ้มค่าอยู่เด้เพราะว่าเห็นน้องๆมีความสุขเฮาก็มีความสุขไปนำเขาเด้ <laughs> คันไปเที่ยวแล้วเขาเจ้าหน้าบูดแล้วก็บ่มีความสุขเนาะแต่ว่าอันนี้เห็นน้องเขามีความสุขเฮาก็ดีใจหั้นนะ ว่าพี่น้องเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สาวขาวยืนอยู่ ว้าสู่ชีวิตอันนี้ผู้พายเรือหั่นนะ โธ่ อ่าติสาวขาวยืนพายคักแน่ รู้สึกว่า มื้อนี้พี่น้องฝั่งไทยมาเที่ยวหลายเนาะแต่เราบ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาทุกมื้อหรือบ่เนาะแต่ว่าเรามามื้อนี้ส่วนหลายเห็นพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมาเที่ยว อันนี้ก็มาแต่ไทยคือกันนะพี่น้องฝั่งไทยนี่ เพิ่นมาเพิ่นมาได้สิฮอดสองเดือนแล้วเก็บเก็บเงินเลยเด้อ
ใส่บาตรอันนี้เข้ามาแต่ใส่ ยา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 
ว้าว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  เอา
ยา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 กระทั่วเลย
กูบอกว่าย่า
ยายายาทั่วเลย
เพื่อบอกท่านเลยจับ
ยายาทั่วเลย
บ้านนอกคือเนื้อยัน บ้านโคกบ่แม่นบ้านนอกบ้านโคกคือเนื้อยันยันเลยลีเด้
บ้านนอกกันเนี่ย
ถ้าเท่ายันแล้วมันหงายหลังบ่บางแดนเห็นแต่เบิ่งต้องกลับไปเบิ่งในคลิป
บ่มันไงหลังเด้มันจริงๆจัดเหยียบมันนี่เพิ่งนึงเด้มันไงหลัง
เอ อ เงาก็เลยไปนั่นน่ะ
ดึงมาแม่เฮียน่ะ ดาวที่ว่า
ลอย
เออ
เออตามตามหัวกัน
ทำมวย
อ่าพี่ลอย กลุ่มขาอยู่ เพิ่งมาได้จะขึ้นจากน้ำนี่
บ่บ่อยากขึ้นเมื่อพุ่นแหล้ว
ประมาณปีกูแล้ว
ว้าไอ้ก็ยังสิพาไปเบิ่งบอลใหม่อยู่เลย
บ่มาจากกอกก็บ่ไปก็ชนเรือ
บ่อนได้อีกเลย
โอ้
คนพักเลย
คักอีกแล้วเนี่ย
นายร้องเยอะ
คักอีกแล้วนี่นะ
ไปลองกันนะครับ
พอดีไหมไหน
ไอ้นายร้องทุกที่หัว
โอ้บ่มีใหม่บ่
มองไม่ไม่น้ำอยู่ข้างของพี่
ได้แนวเล่นใหม่แล้วบ่อยากเมื่อแล้วเนาะ
ขาวขาว มาไหม
ระวังใหม่เด้อ บ่มีใหม่บ่ วิวงามอีหลีพี่น้องเอ้ย มันเย็น
มันไหล
มาเล่นน้ำนี่เหมาะกับอากาศร้อนๆเนาะ เท่าไหร่บ่
จ่ายจ่ายเงินแล้วนั่ง
ห้าแสน
ห้าแสนสาม
ปิ้งไก่หน้าปงเอ้าปิ้งไก่หน้าปงคือขายอยู่ท่าแขก
เราอะเราอะคำประใจก็จะมากวนผมสิ
ทางในกระโดดน้ำสองตัว
ที่ไก่เยอะพวกมาไทยจะมาไทยแต่แก่
ค่าอันนั้นเด้ซะ
ป้าจ่ายเงินแล้วนั่งสูบคือเก่าเลยเยอะ
ค่าอันนั้นเด้ซะ
นั่งคือเก่าได้เยอะใจแล้ว
ห้าแสนเบิดประมาณพันบาทเนาะ พันพันเกือบหมดพันบาท
วันนี้ไปแล้ว
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งเด็กหน่อยเล่นน้ำก่อนผู้เฒ่านั่งเบิ่ง
จงเจริญ
ลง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 อ่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเล่นท่าฝรั่ง เออลืมถามก่อนเป็นยังคือเออสื่อท่าฝรั่งบ่
เออ
ลืมถาม
เอินมาอีก
ได้นี่มึงจะเอิ้นให้
เอ้ยขอถาม เอ้ยขอถามเป็นยังก็เกิดท่าฝรั่ง
อ่า
บ่ตอบ เป็นยังอ่ะบ่
บ่ฮู้ บ่ฮู้
บ่ฮู้
ใครจะเค้นเจ้านะคะเบิ่งช่องสไตล์สาวลาวเด้อ
ปิด
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายสองกล่องพู
มันออกมาได้
เชิญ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  อย่าคือปลาถึกเบ็ดดิร้อย <laughs> อย่าคือปลาถึกเบ็ดดิ
ขึ้นที่สูงๆอยู่ เห็นไหม
น้ำข้นเลยนะ
ขึ้นที่สูงๆแล้วก็หนมันจึงแห้ง ขึ้นที่สูงๆมันจึงอันนั้น ขึ้นมาสูงแล้วมันบ่นั่น ให้
น้ำจนคน
แล้วแต่
คำมาแล้วเขาจะเปิดเพลงเนาะ คนหลายดิ เอาเบิ่งสาวขาวโหนนี่สิตั้งหมู่ดอก ส่วนหลายเพิ่นมักเฮ็ดแนวแปลกๆดอก <laughs> ขาวส่วนหลายมักเฮ็ดแนวแปลกๆหมู่ดอก ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ ฮุบฮุบฮุบโอ้
ย่านเนี่ยเขาย่านเชือกค่ะ
กินน้ำ
โอ้
ขึ้นสมอง
ลงมาลงมา
หนึ่งสองสาม โอ้ยเปียกเบิด
อะไร ตอนแรกที่คุณดูสู้
ค่ายโดดจะว่าร้อยให้โดดแล้วเขาเห็ดไว้
หักแล้วมันอยากเลิก ว่าเรามันขาดทำไม เข้ามาเสียมันพ่องมันคักอยู่มันปลาป้ามัน
ค่าอาหารพี่น้อง ผู้ดีหนึ่งพันบาทเลยเนาะ คักอะไรได้นี่นะพอหาแหลกเกินมาในหนึ่งพันนี่ก็หาแสนสามอ้ายกิ่งแก้วไปแล้ว
มันจะมาอีกครั้งมาแล้ว
<laughs> มันแล้วบางยังนะ ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้นะลมแบบคือฝนสิตกนี่เจ้าก็แพ้มันตีงแล้ว พูดได้ เรียนจักหน่อยก็ได้บ่ นี่คือฝนสิมาเนาะลมแห้งอยู่เลย บางแน่หนาผานะบอนที่เฮาเล่นน้ำนะ บอนที่ว่าน้องๆเขาเล่นน้ำครั้งนี้ก็มีพี่น้อง ว่าขึ้นสูงนึง แต่ว่าครึ้มแล้วตอนนี้นะ ไปแหละ ปี๊บ
วันได้จากเมื่อ
<laughs> ยังไม่ได้อยากเมื่อ แต่ว่าก็ใหญ่เงินมาอยู่พี่แล้วนี่ ไปบ่ได้พี่น้องไอ้เพลงมันดังแถวนั้นนะมีแต่เสียงเพลง เมื่อแล้วสาวขาวไหลเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้ก็อยากเมื่อแล้วขาวเบิ่งสัมผัสด้วยหันหน้ามาด้วยความบ่มีเพลงนี่ ฮะ
อยากเมื่อแล้ว
เอา อารมณ์ไหนว่าชวนมาแล้วก็ชวนเมื่อ
บ่บ่ต่างกับนางกิ่งม่วนอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้คุ้มแบบว่าเราบ่เคยเห็นเนาะมามันก็ม่วน
เออ เออ
ตื่น
แม่น
ที่สำคัญก็คือเห็นน้องๆแล้วก็เห็นลูกเห็นเมียมีความสุขก็มีความสุข
ตาตื่นใจ
อื
ครับ
แป๊บนึงนะ
ม
หูบ่ว่าพายเรือมันนี่นะ
แป๊บนึง
หมายพายเรือแล้วผาดหูไอ้แป๊ะจนต้องตับเลย
ที่สำคัญ
ก็เห็ดเกิน
หนึ่งสองสาม <laughs> ตัวนี้บ่ห้ามาแล้วตัวไรน่ะม่วนเลยนี่
เจ็บอึกเยอะ
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาวันนี้นะจะได้กันถือตีนน้องแล้ว ขออภัยบอกบอกบ่สุภาพพี่น้องหยอกน้องเด้ออย่าถือสาเด้อ ไปเดี๋ยวไปเมื่อปะเมื่อปะ
ไปเมื่อ เมื่อปะ
เมื่อเมื่อปะ
ไปเมื่อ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 
ไปเมื่อเมื่อ เมื่อปะ
ว่าเล็กนี่นั่นเบิ่งบักเล็กนี่นั่น
จำคิดในกระบาบแล้ว
เล็กนี่นั่นเบิ่งเล็กแน่เบิ่งเล็กแน่ เบิ่งเล็กแน่เบิ่งเล็กแน่
โอ้มื้อวานนี่ไปไสจังบ่มีบุญนะ
ประคองกล่องนะเอามือช้องกลางเลยลบกับแรก
เหยียบไม่ละฮะ
ขึ้นมา
เฟรมด้วยใช้เฟรมด้วยใช้
ขึ้นมาแล้วเมื่อเราเด้อพี่น้องเมื่อเราเด้อเขาเล่นน้ำอิ่มแล้วจนเขาสิเป็นไข้
กันแล้วมั้ง
กะแลมบ่ เออเราชื่อชื่อว่าคักอยู่มาเที่ยวมื้อนี้เซาแป
คุ้มค่าแฮง
อ๋อปีหน้ามาอีกบ่สาวขาวสิเหมารถมาให้ เหมาค่าน้ำมันรถค่าอาหารเบิดเพิ่นน่ะตอนนี้เพิ่นไปหาเงินก่อน แม่นบ่เขา
ไปวังเวียงปีหน้านะ
บ่ ปีหน้าล่ะสิหาเงินมาเที่ยวก่อนปีหน้าสิมาแบบจ่ายแบบค่ารถค่าเนาะกินเบิดทุกอย่าง เดี๋ยวสิไปหาเงินก่อนสาวขาวบอกไว้
ซื้อรถคันใหม่ให้พ่อ
แม่นบ่
ยังก็
<laughs> กลุ่มค่าอยู่ว่ามื้อนี้นะ
ปุ่มอยู่
โอ้ยเบิ่งหน้าตาคือสิเป็นตาสิเมื่อยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาสิเบิดเหือเบิดแฮงแล้ว
ต้น
ไปเป็นหวัด
บ่เมื่อยแล้ว
บ่ค่อยได้ลิ้นหยังนำหมู่
บ่คุ้มค่าแฮง
แถวลอยได้กลุ่มค่าอยู่
คุ้มค่าบ่เมื่อยพร้อมค่ะถ้าแม่นบ่คือมืดก่อนน่ะบ่เมื่อย
อ๋อ กลุ่มค่าไปกรุงเทพคือจะบ่คิดฮอดเอื้อยแล้วเนาะซะเนาะ
คือฮอด
โอ้คิดฮอดเพิ่นน่ะกำลังให้บอกไว้ฮะ
เออแม่ไอ้คิงมา แม่ไอ้คิงท่านน่ะมาคือว่า
ไปพี่น้องเดี๋ยวก็สิเมื่อแล้วเนาะตอนนี้ก็คือ จักมันจักโมงแล้วลอย
จ้าสี่โมง
สี่โมงแล้วเพื่อมาฮอดน้ำมืดไป
เธอฮอดกับแปดโมง
บางเทื่อก็บ่ได้ลงคลิปมื้อนี้เพราะว่ามาไกลแฮงปวดว่าฮ้อนพี่น้อง <coughs> มาฮอดเดือนแล้ว ออกจากท่าแขกก็ประมาณ สี่โมงครึ่งเนาะตอนนี้มาฮอดเดือนก็คืออืมเจ็ดโมงสี่สิบ ประมาณสี่สิบห้านาทีนี่แหละคลิปที่ว่า พาน้องไปเที่ยวแล้วพี่น้องจะนำไปกาไปเฮ็ดเวียกที่ไทยแล้ว น้องเขาก็เลยอยากเปิดหูเปิดตานะจักหน่อยเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าไปกันเลยทุกคนฝันดีบ๊ายบาย ไปนอนพักผ่อนก่อนฮ้อนเหนียวกระโตแห้งไปอาบน้ำ